สงสัยจะอ้อนแม่ปุ๊นะครับ เอา น้ำอ้อยนะให้กินนะดูครับ ตาชำเลืองมองแม่ปุ๊ตลอดเวลานะ จะได้ของกินจากแม่ปุ๊สงสัยจะ ติดใจแม่ปุ๊แล้วมั้งเนี่ย ว้ายบ่ลำบากบอกเลยบาทเนี่ย แม่ปุ๊จะนั่งนานมเสกนะฮะนั่งงานมเสกโอ้โห เนาะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ ครับวันนี้เรามาแห่งานที่บ้านเกิ้ง อำเภอ บ้านไผ่ จังหวัด ขอนแก่น นะครับ วันนี้คุณแม่ปุ๊นะฮะ มาเยี่ยมถึงที่ทำงานเลยทีเดียว นี่ แม่ปุ๊นะครับ เอาน้ำอ้อยนะฮะ มาป้อนลูกๆ แล้วก็มีอาหารการกิน หลายอย่างนะครับ ตอนนี้เรากำลัง แต่งเนื้อแต่งตัวจะออกไปทำงานกันแล้วนะครับ ตอนนี้ วันนี้นะครับ กลุ่มช้างวัฒนธรรมของเรา มาที่บ้านเกิ้งทั้งหมด เจ็ดเชือกด้วยกันนะครับ ก็มีมงคลน้อย พี่ชัยมงคล น้องดัมโบ้ แล้วก็พี่น้ำแตง พายภูผา แล้วก็ พ่อหนุ่มเสกนะฮะ แล้วก็ น้องใบบุญนะครับ โน่นน้องใบบุญนะฮะ ใบบุญน้อยอยู่ตรงโน้นนะครับ น่ารักมากๆ พี่เสกกำลังแต่งตัวอยู่นะครับ เอายิ้มละลอทุกเชือกเลย สวยงามมาก อืม จ้าเห็นบ่เห็นยายเป๋ นี่คุณแม่ให้ความสำคัญกับมงคลน้อย <laughs> คิดถึงแม่เมื่อคืน <laughs> คิดถึงแม่ขันเลยไม่ร้องเลย เออ อีหยังวะเมื่อคืนคนหลายคนหลายบอกยังมาฟังเลยเมื่อคืน โอ้ อีหยังก็จิหูแม่ปุแข้งแท้มงคล โอ้อ้อนสงสัยจะอ้อนแม่ปุ๊นะครับเอา น้ำอ้อยนะให้กินนะดูครับตาชำเลืองมองแม่ปุ๊ตลอดเวลานะ จะได้ของกินจากแม่ปุ๊สงสัยจะ ติดใจแม่ปุ๊แล้วมั้งเนี่ย ว้ายหมอลำบากบอกเลยบาทเนี่ย นี่พี่ชัย โบแบ่งพี่เขากินมั่งโบ <laughs> โอ้โหเด็กๆติดใจแม่ปุ้ยเลยแม่ปุ๊เลยนะในตอนนี้ เด็กๆ <laughs> นี่ฮะใจดีใจงามมากๆสวยแล้วก็ใจดีมากๆนะครับ ตอนนี้กำลัง นะครับ แต่งตัวเสร็จแล้วก็จะออกไปรับครับ ออกไปรับทางคณะเจ้าภาพนะครับ แล้วเราก็จะเคลื่อนย้ายกัน ไปที่จุด อ่า เชิญพระเวทนะครับ โอ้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 ยระบบ พวกนี้สอนยากกว่าสร้างนี่หลีว่ะ โอ้ยเงือดไหล กะโลกขนาด <laughs> เดี๋ยวเราก็จะตาม ลูกๆไปนะ
กันไม่อยู่ที่นี่เดี๋ยว กาแห้ง
อยู่ข้างไป ยังมีอีกนะครับ ก็ยังมีอีกนะครับที่พวกเรานะฮะ จะ ได้กินนะฮะก็คือกล้วยหวานๆจากแม่แม่ เอฟ ซี นะฮะ นี่ครับ กล้วยหวานๆจากแม่แม่ เอฟ ซี รอน้องๆช้างของเรากินอยู่นะครับ นี่ นี่คือพ่อเสกนะฮะ ว้าว น้องใบบุญนะครับวันนี้จะได้กินอาหารร่วมกันนะครับ กับกล้วยหวานๆจากคุณแม่นะฮะ อ่านี่มาแล้วอ้อนแล้ว นี่ ขอบพระคุณคุณแม่ปุ๊มากๆนะครับดูดูครับโอ้ยแต่ละเชือกนะครับโอ้ยดูลูกดัมโบ้ คานเข้ามากินเลยทีเดียว มงคลน้อยก็เสียงหวานออดอ้อนนะ นี่นี่คือความสุขของคุณพ่อคุณแม่ความสุขของท่านผู้ให้นะฮะ ดูครับท่านนั่งดู ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับมาเลี้ยงก่อนที่จะแห่งานนะครับผม ก่อนที่จะออกแห่นะ ต้องอิ่มก่อนนะกองทัพต้องเดินด้วยท้องนี่ ก่อนจะไปทำงานก็ขอให้กินอิ่มกินเต็ม สักครั้งหนึ่งนะฮะ ซ้ายสุดนี่ พี่น้ำแตง น้องดัมโบ้ เชือกที่สองเชือกที่สามก็เป็น น้องมงคลน้อยเชือกที่สี่ภูผานะครับเชือกที่ห้าก็พี่ชัยมงคล กินไอ้นั่น กินข้าวโพด เชือกที่หก คุณพ่อเสกนะฮะเชือกที่หก เชือกที่เจ็ดก็น้องใบบุญนะครับนี่น้องใบบุญอยู่ที่เชือกที่ สุดท้ายเชือกที่เจ็ดนะฮะวันนี้แห่ด้วยกันเจ็ดเชือก นี่น่ารักจัง ครับกอดช้างได้ครับแม่ปุ๊ ครับ ควานห้ามกอดเด้อ นี่ครับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับไปกอดน้องใบบุญนะครับโอ้น่ารักมากๆเลยน่ารักทั้งสอง
แฟมิลี่จ้ะ
กินอย่างเดียวเลยนะไม่สนใจใคร
ดัมโบ้รอเวลามานานแล้ว มึงใช่มึงใช่ มึงมึงเน็บเน็บไปแล้วแล้ว
นี่คือความสุขของน้องช้างนะครับความอิ่มอร่อยก่อนทำงานเอาแย่งแย่งแย่งมีแย่งกันด้วยเอา พี่ผา พี่ชายอย่าแย่งกันสิคะ แหม วันนี้อิ่มอร่อยเลยลูกชาย มงคลน้อยของเราอิ่มอร่อยเลยนะครับวันนี้ นี่กล้วยยังเหลือเยอะนะครับ พี่ชัยมงคลเนี่ย จะกวาด กล้วยไปไว้หน้าตักตัวเองเนี่ยแต่มงคลน้อยนี่ไม่ยอมแพ้นะมงคลน้อยก็จะ กวาดมากลับคืนมา <laughs> เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะฮะนี่พี่เสกพี่เสกพ่อเสกพ่อเสกกับมงคล อ่าแย่งกันดูดูตรงนี้นะครับจะแตกต่างกันมากพี่ชัยมงคลนี่จะเอาไว้หน้าตักตัวเองนะฮะ พี่ผาไม่กล้าแย่งนะครับพี่ผาไม่กล้าแย่ง นี่ฮะ ดูลูกมงคลของเรานะ กลัวเขาจะกินหมด ก็ต้องเหน็บงาไว้ก่อนนี่ครับเลือกเอาเลือกเอาหวีอะไรมันอร่อยๆ <laughs> ดู อะไรอร่อยอร่อยก็ต้องเอาไปเก็บไว้ที่หน้าตักตัวเองนะ จะไม่ยอมให้ใครกินด้วยนะครับนี่เหลืออยู่ที่หน้าตักมงคลน้อยแล้วตอนนี้ ดูพ่อเสกครับดูพ่อเสกพ่อเสกก็ไปกองไว้ที่หน้านะครับ เอาละ ท่านผู้มีประสบการณ์ ท่านผู้มีประสบการณ์ท่านก็ต้องรู้จักนะครับ นี่กรรมการต้องแยกครับผมนี่ กรรมการต้องแยกด้วย โอ้ พ่อเสกนี่ สุดยอดจริงๆนะ ดูครับลูกมงคลน้อยยังเหน็บงาไว้เลยนะฮะ ตัวที่เหน็บไว้นะก็คือเก็บไว้กินทีหลังนะครับ แล้วก็จะแย่งน้องดัมโบ้มากิน <laughs> โอ้โหแต่ละเชือกสวยงามมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่เหยียบแล้ว
หล่อสุด
เหยียบไปแล้วห่วงแห้งขนาดเลย
มงคลสองมงคลเหน็บอย่างเดียว
นี่ฮะ
สองเหน็บสามเหน็บแล้ว
<laughs> น้ำแตงกินช้าแม่ปุ๊รีบเข้าไปช่วยนะคะ <laughs> กลัวกินไม่ทันเพื่อนน้ำแตงก็วางอีก <laughs> โอ้ย น้ำแตงนี่จะกินช้ากว่าเพื่อนหน่อยนะครับ นี่ครับมงคลน้อยจะกวาดไปกองไว้ที่หน้าตักไม่ยอมให้พี่ผากินด้วยเอาไปเหน็บงาไว้ เอา สุดยอดจริงๆลูกชาย ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราไว้ด้วยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาคุณพ่อคุณแม่ไปก่อนนะครับ กินแบบนี้จะร้องได้ไหมนี่ ไหนขอเสียงมงคลน้อยหน่อย ครับกัน โอ้โหร้องได้ด้วยเอ้า แม่ปุ๊จะนั่งนานมเสกนะฮะนั่งงานมเสกโอ้โห เนาะ โอ้โหช้างกินอิ่มควานก็อิ่มนะครับ หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนนะครับดูดูดูพายผู้ฝาก ควานอ้วนนะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม